สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะพาไปเก็บเห็ดมันปูในป่าสวีเดนนะคะ วันนี้เราเจอเห็ดสวยๆเยอะเลย เพราะว่าฝนมันเพิ่งตก แล้วเห็ดดอกกำลังไม่บานมากค่ะ เราไม่ชอบกินเห็ดดอกใหญ่ เนี่ยดอกสวยๆแล้วมันก็แข็งๆ วันนี้เราเดินเก็บหลายที่เลย ก็ได้เยอะนะ แล้วป่าที่เนี่ยมันก็กว้างดูเราเก็บดึงดึงออกมาก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาตัดตีนทีหลัง การเข้าป่าเก็บเห็ดน่ะทำให้เรามีสมาธินะ เพราะว่าเราจะใช้สมาธิในการเก็บเห็ด แล้วเราก็ใช้สมาธิในการหา หาว่ามันอยู่ตรงไหน แล้วป่าที่นี่ก็อุดมสมบูรณ์ คือป่ามันสวยอ่ะ ป่าเขาไม่ได้รก ทีนี้เราก็จะมาตัดตีนแล้วก็ทำความสะอาด อันนี้เห็ดอะไรไม่รู้นะ แต่เราไม่ได้เก็บไปกินหรอก ช่วงนี้ในป่าก็จะมีเห็ดออกมาหลายชนิดเลย อันไหนที่เราไม่มั่นใจเราก็ไม่กินนะ แล้วก็มีข่าวว่าผู้หญิงไทยในเดนมาร์กกินเห็ด แล้วก็ตุยค่ะ อันตรายมากๆเลย เราเจอแล้วสำหรับวันนี้ ช่วงนี้เห็ดก็จะสวยเพราะว่าเห็ดได้น้ำฝน ถ้าถามว่าเห็ดอร่อยมากไหม มันก็ ก็โอเคนะ แต่ว่ามันมีความสุขมากกว่าที่ว่าได้เดินเข้าป่า นี่เด็กอยู่นะ
Yeah, I thought you wanted.
เราเอาไปกินเอง การเข้าป่า มันทำให้เราสงบนะ มีความสุขดี ไม่วุ่นวายกับใคร เข้าไปในป่าบางครั้งเราก็หลงนะ คือป่ามันกว้างไง แล้วมองไปทางไหนอ่ะ มันก็เหมือนกัน เราก็จำไม่ได้ว่าเรามาจากทางไหน มันสนุกเวลาที่เราเจอเห็ดอ่ะ แล้วแบบยิ่งเวลาเจอเยอะๆนะ คือมันตื่นเต้นอ่ะ มันดีใจอ่ะ ถ้าให้ไปซื้อกินอ่ะ ก็คงไม่ซื้ออะ เพราะว่าที่เขาขายอ่ะมันแพง ดอกแบบเนี้ยอร่อย ชอบกิน ตูมๆมันยังไม่บาน ถ้าบานๆไม่ค่อยชอบ ดอกใหญ่ไม่ค่อยชอบ แต่ว่าก็เก็บไปที่มันไอ้นี่ได้ อันนี้ก็แข็งอยู่ ดอก ดอกสวยดี ดอกแข็ง ตรงนี้ใหญ่แล้ว ไม่เอา แต่มันก็แข็งนะ เออ ก็แข็งอยู่ ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเราก็กลับไปทำความสะอาดอีกทีนึง
เมื่อก่อนอะเพื่อนอะได้แฟนสวีเดน แล้วทีนี้เราก็เห็นแบบคลิปผู้หญิงไทยเขาเก็บบลูเบอร์รี่เก็บผลไม้ป่าแล้วก็เก็บเห็ดขาย เราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยอยากมาประเทศนี้จังเลย คืออยากมาเก็บเห็ดเก็บบลูเบอร์รี่ขายอะไรอย่างเงี้ย มันก็สร้างรายได้นะ แล้วเราก็มีเห็นหลายคนนะที่เขาเก็บบลูเบอร์รี่ขายเก็บเห็ดขายอ่ะก็ได้เงินเยอะ ก็ก็ทำให้อยากมา
ดอกอย่างเงี้ยกำลังกิน สวยดีเห็นไหม
วันนี้เห็ดเราเลือกเอาแต่ดอกสวยๆอะดอกที่มันยังไม่บานมากอะมันจะแข็งกรุบกรุบหนึบหนับดิ เราไม่ชอบเห็ดบานๆอะมันใหญ่ไม่ชอบกิน
นี่ใหญ่ไป So big.
<laughs> Yeah.
Not
Mm. Boring.
ป่านี้กว้างมากเลย ดูดิ มองก็ค่อนข้างจะยากนะ แต่เหมือนเราจะเห็นเหลืองๆอยู่ตรงนั้น นี่ไง เราเห็นเหลืองๆอยู่นี่ เห็นไหมทุกคน <laughs> มันอยู่ใต้มอส แล้วก็มีตรงนั้นอีกหน่อย
บางครั้งอะมันกว้างเราก็มองหากันไม่เห็นเพราะต่างคนต่างเดิน หลงกันเป็นประจำและเรียกกันทั้งวัน
การเดินเข้าป่าต้องมีสมาธิอย่างมาก เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรบ้าง อาจจะเจอกระต่าย กระรอก กวาง หรือไม่งั้นก็งู แต่งูเราก็ยังไม่เจอนะ แต่ก็ไม่ได้อยากเจอ แต่ที่เจอบ่อยอ่ะก็ตัวทาก มันมาเกาะอยู่ที่เห็ดนี่แหละ ตัวไม่ใหญ่หรอก แต่ว่าก็ตกใจทุกที สาเหตุที่ต้องใส่ถุงมือนี่แหละ ถ้าถามว่าทำไมถึงชอบเข้าป่าเก็บเห็ด มันก็มันเป็นความสุขอะนะ อีกอย่างหนึ่งถามว่ามันอร่อยไหม มันก็โอเคนะ แต่ไม่ใช่ว่าวิเศษเลิศเลออะไรนัก ถ้าใครที่เครียดๆนะ ลองเดินเข้าป่าสิ หาเห็ด สบายใจมากๆเลย ไม่ต้องวุ่นวายกับใคร ไม่ต้องเจอใคร เราใช้กล้องโทรศัพท์ถ่าย ภาพมันอาจจะไม่คมชัดเท่าไหร่ เพราะว่าบางครั้งมันก็ไม่มีที่วางโทรศัพท์ และหาเห็ดไปถ่ายไปอย่างเงี้ย บางครั้งมันก็ยังไม่คงที่อะ แต่ถ้าเราผ่าน การสร้างรายได้แล้วอะ เราก็จะซื้อกล้องวิดีโอค่ะ แต่ตอนนี้ผู้ติดตามยังน้อยมาก
ใหญ่ไป งาม
ต้องการผู้ติดตามพันคนมีผู้ติดตามอยู่ห้าสิบกว่าคนเอง
เอาเฉพาะที่สวยๆค่ะ
ฝากกดติดตามด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยค่ะ
เจอชุดเล็ก ดอกตูมๆน่ากินน่ากิน ฮัลโหล
แฟนเราอะปวดขานะ แต่เขาเห็นเรามีความสุข เขาก็เลยมากับเรา แต่ปกติอะแฟนอะเป็นคนชอบเดินชอบวิ่งอยู่แล้ว แล้วเขาชอบเดินป่าอยู่แล้ว
เดินอยู่นี่ว่ะ
แต่ถ้าให้เราไปซื้อกินอะเราก็ไม่ซื้อนะ ที่เนี่ยขายโลเป็นพันเลยนะ เราเห็นในอีกา วันนี้เราได้เห็ดที่สวยมากเลยนะ ถูกใจเรามากๆเลย
ขอเก็บก่อนนะ
เห็นแฟนบอกว่าเดี๋ยวอากาศเย็นน่ะ เห็ดมันจะออกอีกเยอะเลย สวยไหมทุกคน
เก็บง่าย ดอกเล็กก็เอา
วันก่อนเราเอาดอกตูมๆมามาดอง อร่อยมาก เราทำเมนูอาหารไทยที่เกี่ยวกับเห็ดเยอะมาก
วันนี้ดีมากเลยที่ไม่ค่อยมียุงอ่ะ อากาศแบบสบายมาก นี่ถ้าเกิดว่าที่เราอยู่อ่ะมันมีเห็ดก็ดีสิ เราจะได้ไม่ต้องมาไกล นี่เรามาหกร้อยกว่าโล เราก็จะอยู่ประมาณ สามวันสี่วันนี้แล้วถึงจะกลับ
ดอกขนาดเนี้ย อร่อย เอาไปดองอร่อย
เดี๋ยวเราก็เอากลับไปทำความสะอาดอีกรอบนึง ซึ่งใช้เวลานานมาก วันไหนถ้าได้เยอะก็หลายชั่วโมงอะ่ะ
ดองอร่อยมาก
บางทีกว่าจะเสร็จนะ ก็สองสามทุ่มอะไรอย่างเงี้ย กว่าจะได้อาบน้ำ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ เราจะมาอัปเดตอยู่เรื่อยๆ อาจจะเป็นคลิปที่หลากหลายสำหรับการ ใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกอยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ย
This is the last day.
ตอนนี้เรามาด้วยวีซ่า ยู ที สองปี และเดี๋ยวเราก็ต้องไปเรียนภาษาด้วยค่ะ วีซ่านี้เราสามารถทำงานที่นี่ได้
It's very nice forest to walk in.
อืม
It's a good place to walk.
Yes ที่นี่น่าเดินมาก มีแต่มอส สวย
ตอนนี้ใบไม้เริ่มร่วงแล้ว เวลาหาเห็ดอ่ะมันก็จะมองยากมาก เพราะใบไม้มันก็เป็นสีเหลือง แล้วเดี๋ยวมันก็เข้าสู่หน้าหนาวแล้ว ซึ่งเราไม่ชอบเลยหน้าหนาว เราไม่รู้ว่าเราจะทนอยู่ได้นานแค่ไหนกับอากาศที่หนาวแล้วก็ความมืด เราจะได้เห็นแสงสว่างเพียงแค่ประมาณสักสี่ชั่วโมง แล้วที่เหลือมันคือความมืด ซึ่งเรารู้สึกแบบเคว้งคว้างมาก <laughs> คือมันมืดอ่ะ อยากจะกลับบ้าน อยากจะกลับประเทศไทย ทุกคนขอขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามรับชม ไว้โอกาสหน้าเราเจอกันใหม่นะคะ จะพยายามปรับปรุงคลิปให้ดีขึ้นนะคะ ตอนนี้เราก็เพิ่งแค่เป็นการเริ่มต้น ขอฝากน้องใหม่ด้วยนะคะ วันนี้เราได้เห็ดประมาณสองตะกร้า ก็เยอะอยู่ค่ะ เดี๋ยวต้องกลับไปทำความสะอาด ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ